มาต่อดีกว่านะครับที่ข้อ52นะ เขาให้อะไรบ้าง52รอบนี้งงใช่ไหม มันขีดตรงไหนเนี่ยใช่ไหมเราไม่เห็นขีดใช่ไหมว่ามันขีดตรงไหนเดี๋ยวพี่ขอหากันนะว่ามันขีดอยู่ที่ไหน เพราะว่าอะไรคนพิมพ์เนี่ยเขาไม่ได้ให้เว้นมาให้นะ มาดูก่อนว่าเขาขีดที่ไหนเอ่ย นี่ตรงนี้ จุดๆๆแล้วก็ขีดตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มาตรงนี้พี่คิดว่านะ ตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เห็นเฉลยแล้วแน่บังเอิญพี่เคยทำอันนี้มาแล้วนะพี่เคยสอนอันนี้แล้วทีหนึ่งนะ พี่เคยยกตัวอย่างข้อนี้เนี่ยมาอะไรมาประกอบการสอนน้องทีหนึ่งนะครับน้องข้อนี้พี่เลยรู้ว่าอะไร รู้ว่ามันขีดที่ไหนใช่ไหม นะต่อท้ายตรงคำว่า now เนี่ยต่อท้ายตรงคำว่า now นะขีดเนี่ยเอาไว้แทรกตรงนี้นะขีดตรงเนี้ยอ่ะแต่คือตรงนี้พื้นที่มันน้อยนะพี่เลยเขียนตรงนี้พอแล้วเอามาใส่ต่อหลังคำว่า now นะ For more than 100 years, scientists have argued over exactly what a panda is. Now จุดๆๆๆ with the help of อะไร With the help of DNA testing, the panda has been admitted to the bear family. มาแปลก่อนดีกว่านะเราค่อยมาดูว่ามันเติมคำว่าอะไรดี มากกว่า100ปีที่ผ่านมานะมากกว่า100ปีที่ผ่านมา มากกว่า100ปีมาแล้วดีกว่า นักวิทยาศาสตร์ scientist ใช่ไหมแปลว่านักวิทยาศาสตร์นักวิทย์เขียนสั้นๆนะนักวิทย์ have argue argue แปลว่าอะไร argue ว่าโต้เถียง นอกจากคนบอกอ้าว debate แปลว่าเถียงป่ะครับพี่ debate ก็แปลว่าเถียงจริงๆแต่อันนี้เถียงแบบเบาๆนะเถียงแบบโต้ตอบเฉยๆเหมือนคุยกันธรรมดา debate แต่ argue นี่คืออะไร ดูใส่อารมณ์ไปด้วยนะดูใส่อารมณ์ไปด้วย เหมือนโต้วาทีในสภาอย่างนั้นเลยนะ argue ขัดแย้งครับอย่างนี้เลย แบบออกแนวขัดแย้งด้วยซ้ำ debate เนี่ยจะแค่เบาๆไม่ใกล้ด่าคนอื่นมากแต่ argue นี่คือออกแนวแสดงความขัดแย้งอย่างชัดเจนนะอย่างชัดเจน over what exactly a panda is แปลว่าอะไรแปลว่าสมัยนั้นเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าหมีแพนด้าที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแพนด้า หมีแพนด้าเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ก่อน คนแต่ก่อนเขาไม่รู้อะไรคือแพนด้าเขาก็เลยเถียงกันเอ๊ะแพนด้าแม่งอะไรวะใช่ป่ะแม่งแพนด้าอะไร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอะไรจุดๆ with the help of DNA testing with the help คืออะไรด้วยความช่วยเหลือของการอะไรการทดสอบทาง DNA ใช่ไหม testing แปลว่าการทดสอบ การทดสอบทาง DNA นะ ด้วยการทดสอบจาก DNA เนี่ยทำให้อะไร The panda has been admitted admit แปลว่าอะไร เข้าสู่ใช่ไหม Bear family คืออะไร ครอบครัวหมี ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าอะไรคือแพนด้า แต่เนื่องด้วยการมีอะไร การที่มีการค้นคว้าวิจัยใช่ไหมมีผลงานทางวิทยาศาสตร์คืออะไร การทดสอบ DNA เนี่ยได้ทำให้รู้นะ แล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยแพนด้าได้กลายเป็นอะไร กลายเป็นหมีไปแล้ว ก็คือว่าเขารู้ว่าตอนนี้แพนด้ามันก็คือเป็นหมีประเภทหนึ่งนั่นเอง แล้วอันนี้จะใส่ว่าอะไรดี moreover ดีไหมที่พี่ได้บอกตอนแรกไปฮะ ตอนนี้มากกว่านั้น moreover ตอนนี้มากกว่านั้น โอเคไหมตอนนี้มากกว่านั้น โอเคไหมครับน้อง นะน้อง น้องคิดว่าน้องจะเอาอะไรดีนะ ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างสี่อัน moreover คืออะไร ยิ่งไปกว่านั้น As a result ผลที่ตามมา finally ในที่สุด หรือ accordingly คืออะไร ในทางตามตามกัน ที่สอดคล้องกัน ในทางที่สอดคล้องกันนะ ในทางสอดคล้อง โอเค มากกว่า 100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้หุงโต้เถียงกันมากว่าอะไรคือ อะไร อะไรคือหมีแพนด้า ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความช่วยเหลือของอะไร ด้วยการค้นพบนะของ DNA testing เนี่ยแพนด้าก็ได้เลือกหรืออะไร ด้วยความในทางที่สอดทางในทางสอดคล้องกัน ด้วยความช่วยเหลือผิดทั้งของอันใช่ไหมตอนนี้เท่าที่ฟังดูไม่โอเคเลย ในทางสอดคล้องกันก็ไม่ใช่นะ ยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่ใช่เหลืออะไร สงสัยมากเลยว่าแพนด้าคืออะไร ผลที่ตามมาจากอะไร จากการทดสอบของ DNA เนี่ยทำให้รู้ว่าอะไร ว่าแพนด้าเนี่ยเป็นอะไร ครอบครัวหมี หรือเถียงมานานกว่า 100 ปี ดูคำว่า 100 ปี อันนี้คือ keyword keyword อยู่ที่ 100 year นานไหมนานไหมนานไหมชั่วโคตรใช่ป่ะชั่วโคตรหนึ่งชั่วโคตรสองชั่วโคตร100 years ในที่สุด เพราะว่ามีอันนี้เนี่ยในที่สุดเราเรียนรู้ว่าแพนด้าเนี่ยเป็นหมี ตอบ finally นะครับ ตอบข้อที่ 4 ตอบ finally นะ ดูแค่ความหมายพอเห็นไหม ดูแค่ความหมายพอนะตอบข้อ 4 finally ครับน้องสงสัยไหม สงสัยบอกพี่มาได้นะครับ ถ้าเกิดสงสัยนี่ส่งคอมเมนต์หรืออะไร อีเมลมาถามพี่ได้เลยแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาอะไร มาบอกพี่นะส่งคำถามถึงพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะตอบกลับทางอีเมลน้องทันทีนะ เพียงแค่น้องกล้าที่จะถาม พี่ก็กล้าที่จะตอบเช่นเดียวกันครับ ข้อนี้ตอบ finally นะ อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดมีข้อสงสัยบอกพี่มาได้เลย เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราได้สื่อสารกันนะครับ เราเพิ่งเปิดช่องทางนี้ใหม่นะสำหรับน้องๆที่สงสัยนะทางบ้านตอบข้อ 4 finally